สวัสดีครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ Wanoiz Channel ครับผมและตอนนี้ผมก็อยู่ที่สตู SPD นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเชิงให้พวกพี่ไปหน่อยครับว่าแบบใครของจริงคือเขาแบบแกล้งผมไปเยอะไงแบบให้ผมไปเจอตุ๊กแกบ้างเล่นเกมโหดๆบ้างทรมานผมบ้างวันนี้ผมจะมาเอาคืนนะครับ RoV มันทิศผมไงผมจะทำให้รู้ครับว่านอนๆว่าแบบใครของจริงอะครับไปเลยไปท้าเลยครับเฮ้ยเอามานี่ กลางสตู
ไอเด็กโปกที่ไหนวะ เด็กโปกมาแล้ว
ผมไม่ชอบที่แบบพี่ไปแบบชอบแกล้งผมอะเอาตุ๊กแกอะไรเงี้ยพี่ผมจะมาเอาคืนพี่อะ
ยังไง
ในสตูนี้ผมโน้นหนึ่งอะครับ RoV อะนอนๆไม่เคย
เราเคยเป็นแชมป์โลกใช่ไหม เราไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยพี่
ไอ้ฟอนต์วันนี้ไอ้ Wanoiz จะมาลองของอยู่แล้ววะคือยังไงวันนี้คือต้องการเลย
ผมให้พี่เลยสามคน
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
เอ็งดูถูกไปปะวะ
พี่กล้าไหม
กล้า
แพ้ทำอะไรดีวะ
เออแพ้
กินน้ำปลาเนี่ยผมเตรียมท็อปมาแล้วเนี่ย
โอ้กากเกินวะ
ใช่เหรอน้ำปลาน้ำปลาก็บอกกินน้ำปลาเลยพี่
งั้นเอางี้หน่อยเองกลัวอะไรที่สุด
ตุ๊กแกไง
งั้นแพ้โดนตุ๊กแก
อีกแล้วเหรอ
ต้องจุ๊บปากตุ๊กแก
โอ้โห พี่ไม่ไหว
ไม่เล่นเว้ยไม่เล่น
ให้แกล้งติ่มติ่มพี่เดินเข้าครัว
ใช่
ถ่าย SPD ตั้งกี่คลิปแล้วเนี่ยติ่มเกิน
เอาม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 าอันนี้เอาดิ
แพ้โดนตุ๊กแกจุ๊บปากอ่ะ
จุ๊บปากเหรอ
เออ
มันมันไม่จุ๊บมันยิมมันจะกัดปากผมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยเหรอ
เออ
แน่ใจเหรอพี่
จะจุ๊บหรืออมหัวตุ๊กแกให้เลือก
อุ้ย
เอางี้ด่ะใครแพ้จุ๊บปากตุ๊กแกก็พอ
โอเคทำไงอะพี่
จุ่มพิษไงเคยดูสโนไวท์อ่ะ
มันจะไม่งับปากเหรอตอนเรา
งับ
มันอ้าปากไม่ใช่เหรอ
โอ้โหปากปาก
ไปจุ๊บเปล่าแกนี่ไปอยู่ในทีมผมด้วยใช่ไหม
ฮะผมเป็นโค้ชผมเป็นโค้ช
เอ้าพี่ใบไม่เล่นเหรอ
ฮะพี่เล่นไม่เป็นพี่เล่นไม่เก่งเดี๋ยวพี่ส่งคนนู้นลงให้
มาดิพี่อ่ะพี่มีใครบ้างทีมพี่มีใครบ้าง
เดี๋ยวพี่เลือกเลยพี่ฟอสพี่พัดพี่เอิญ
โอ้ยตึงอยู่นะ
พี่เป็นโค้ชพี่เป็นโค้ชเองมั่นใจเหรอสามหนึ่งเองชนะเวอร์
ผมโน้นหนึ่งอะครับ
เวอร์เวอร์
เดี๋ยวผมจะสอนเชิงให้นอนๆดูนะ
อ่ะมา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 ไม่พูดเยอะ
ถ้าผมแพ้ผมเปลี่ยนชื่อนำหน้าว่าเป็น SPD Wanoiz เลยแบบซีโรล่าต่อหน้า SPD เลยประกาศสักดาให้เรา RoV ได้รู้
คิดยังไงวะเนี่ยสามหนึ่ง
ผมไม่แพ้ไงพี่
มึงเก่งมาจากไหน เดี๋ยวพี่เป็นโค้ชเนี่ยแบบไอ้ว่าอยู่เล่นบนอยู่ฟาร์มไหนอะไร
อุ้ยโหพี่โคตรโปรอะแฮกแมปนี่ว่ะ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับระหว่างสตูผมอะกับไอ้ Wanoiz ที่อยู่ดีมันเก่งมาจากไหนไม่รู้มาท้าสามหนึ่งเอาของน้ำโทษเข้ามาครับนี่ตัวใหญ่โอ้ยวา
เนี่ยมันกำลังลอกคราบอยู่
แพ้ของ
มันยิ้มนะ
ตอนเด็กเราโคตรกลัว
อุ้ยอุ้ยดุนะ ดุอะ
โอ้โห
เชี่ยดุนะเนี่ย อยากเหลี่ยงว่ะ
เฮีย
เฮ้ยเราแพ้ไม่ได้นะเว้ยงั้นเราตายเองนะเว้ย
เฮ้ยขนลุกมาใครแพ้นะ
ผมไม่แพ้วันนี้
ปากไอ้ตัวนี้เฮ้ยมั่นใจได้ไงสามหนึ่งพร้อมครับพร้อมสามหนึ่งสามหนึ่ง
สองศูนย์สองแปดศูนย์เก้าห้าเจ็ด
ไอวาห้าวจัดอะ
ผมกดเลยนะ เดี๋ยวผมขอเปิดแบนครับขอแบนอเลสเตอร์กับอารัม สองตัว
ทำไมอะทำไม
คือแบบมันโดนจับไปเลยจับแล้วก็โดนลุมแบบทำอะไรไม่ได้
ก็ตาย
ตายเลยพี่
อ๋อโกงไปมันแบน
โกงไปโกงไป
เขาฝั่งนู้นเขาแบนมาแล้วเอาฝั่งเราแบนด้วย
เอาแบนแบนสองตัว
สองตัวสองตัว
เอาเอาตัวใหม่แล้วกันเออไอตัวปลาฉลามอะ
ชื่ออะไร
บิโล
บิโลกับ
มูลาดกับหรือนาคอสดีวะไอ้วามันเมนนาคอสเนี่ย
แบนมูลัด
อ่ะได้
พร้อมกันหรือยังครับ
ไปเลยครับ
มาดูกันว่าทีมไหนนะจะได้จุ๊บปากตุ๊กแกนะผมก็อยากเห็นเหมือนกันมันเป็นบทลงโทษที่ค่อนข้างโหดนะซึ่งผมไม่เกี่ยวอะอันนี้มาเป็นกรรมการให้
ตัวนี้ครับ รู้เรื่อง
เอามึงจะป่าเหรอเอามึงจะพูดทำไมล่ะ โอ้ยไม่กิลเดอร์เล่นไม่เป็นเหรอตัวจับอะ
ก็ตัวนี้ตัวนี้ก็จับ
แล้วมึงเออเล่น carry เป็นปะ
ไม่เป็น
อ่ะเอาตัวนั้นก็ได้ตัวนั้น
ตัวนี้หรือนี้ก็ได้
เล่นตัวไหนมั่นใจก็เลยเออตัวไหนมั่นใจก็เอาเลยกูว่าแพ้เราไอ้ เฮ้ยเราไม่มีตัวจับเลยเราจะแพ้แล้วนะ
อะไรวะ
ตัวแท้งก็ไม่มี โอ้โหเฮียฟอเรนติโน
มาดิ มาดิ
มั่นใจเหรอมั่นใจเลย
ได้พี่เพื่อนๆครับวันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมไปเจอช่องทางเติมเกมโคตรถูกโคตรไวเติมเกมที่ Richman Shop ขั้นตอนง่ายๆ Search richmanshop dot com Login ยืนยันตัวตนแค่ครั้งแรกเลือกเกมที่ต้องการเลือกแพ็คสแกนจ่ายกดยืนยันจบรอแป๊บเดียวคูปองก็เข้าแล้วครับเพื่อนๆมีแพ็คมากมายถูกกว่าเติมเองมีช่องทางการชำระแบบผ่อนได้นานสูงสุดสิบเดือนแถมยังมี Richman Coin สะสมไว้ลดครั้งถัดไปสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายปุ๊บห้านาทีคูปองเข้าเติมเกมที่ Richman Shop ไวจริงถูกจริงผ่อนได้มีเงินคืนหรือจะเติมทางไลน์ก็มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเสร็จแล้วผมขอไปเล่นเกมต่อแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยฟิกมาเฮ้ย
เฮ้ยฟิกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ จริง ไอ้ฟอสดิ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 
เหี้ย
แล้วว่าเสีย first blood แล้ว
สามตัวเอ้ยโอ้โหแม่งใส่อย่างเดียวเลย
ร้อง
ไอ้เอ้ย
ตัวอัพร้องน
ร้องนำ
skill passive ร้องนำครับเฮ้ยโค้ด Wanoiz อยู่ไหนโค้ดโค้ดบอกไงดิ
Wanoiz ฟาร์มอยู่ที่บ้านนะครับยับเลย
อยู่ไหนอยู่ red หรืออยู่ blue เฮ้ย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 
มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ
Wanoiz เปิดแล้วหนึ่งคิว
ผมตื่นเต้นมากเลยครับ
เฮ้ยทีมเราอย่าแยกดิสามหนึ่งแล้วเว้ย อยู่กันรวม
ไอ้ฟอสจะเพิ่งไป ซอยซอยซอยฟอสซอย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 
เชี่ยเป็นคนแรงอ่ะ
ไอ้วานแหลมเกินไปว่าน้อง
พี่มันไม่ไหวอ่ะมันแบบมันลุมเยอะเกินอ่ะ
เอาละท้าทำไมอ่ะ
เอ้ย
เออละท้าไม่สาม
แม่งเอ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วลาถอยลาถอยลาถอย เราจะไม่ให้เขาเฮ้ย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 กูโดนกูโดนกูโดนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ว้ายอ้า อ้า
เรียบร้อยมันจะเห็นแววคนจุบตุ๊กแก
โอเคกูดันล่างอยู่
มาทำฝากฝากเช็ค dark ด้วย
ได้ได้ได้ตี dark ให้ตี dark ให้
เฮียมันอยู่ล่างสามแล้วบอกดันล่างเฮียคนเหลี่ยมเลยแม่ง <laughs> ตัวแม่งหลุดพุ่มเฮียเอ้ยมันจะดักฆ่าเว้ย เฮ้ย ออกไป
เออกดดันกดดันมันเออเออ เออตีตีอยู่ตีอยู่
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ใจเย็นดิพี่กลับไปก่อนเฮ้ย อย่า เฮ้ย
ไอ้ฟอสเร็วฟอสเร็วฟอสมึงติว่าวไอ้เหี้ยฟอส
ไม่เป็นไรมีเอออยู่
เอออะไรแล้วมันจะโดนหมดเลย
ไอ้ ไอ้ พี่
จบบ้าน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 
ไปไปเปิดกล่องตุ๊กแกไป
จบบ้านจบบ้านจบบ้าน
จุบปากจุบปากวาง
ก็ไม่เท่าไหร่อันนี้ว่ะเนาะเพื่อนไอ้ว่าโดน
สงสารว่า
เครียดเหรอพี่
คนขับ คนจับตุ๊กแกมาแล้ว
เพิ่มเลเวลปะล่ะแข่งอีกรอบนึงถ้าวาแพ้รอบนี้วาต้องอมหัว
เออแต่ถ้าชนะรอด
ไอ้เหี้ยมึงไม่คิดถึงตอนเราแพ้เหรอวะ
อะไรวะ อยู่เมื่อกี้ก็ตึง
หูยเฮีย
เอางี้วาเองจะแข่งต่อเปล่าถ้าเองแข่งต่อได้เองชนะเองรอดเลยแต่ถ้าเองแพ้อีกรอบหนึ่งอ่ะเองก็โดนลงโทษหนักกว่าเดิมเลือกเอา
แล้วผมแข่งต่อครับเพราะผมชนะพี่ฟังฟังหนูโดนไหม
ไม่ไม่ฝั่งนู้นเขาชนะแล้วไงเองรอดเองจะไม่โดนเลยแต่ถ้าเองเลือกตอนนี้เองแค่จุบ เออแต่ถ้าแพ้โดนหนักกว่าเดิมโดนเลย
ตอนนี้คือโดนเลย
กับมีโอกาสรอด
อ่ะ อ่ะแข่งต่อแข่งต่อ
เฮ้ยแมตช์ที่สองนะผม Wanoiz เลือกที่จะไปต่อนะถ้าเองชนะนะเองไม่โดนเลยเลยไม่ต้องจุบตุ๊กแกแต่ถ้าเองแพ้เราจะเอาตุ๊กแกทั้งตัวแนบกับตัววาไหวป่ะ
ปิดปาก
แต่มันเป็นปากตุ๊กแก
ปิดปากปิดปาก
ห้ามหาเทปมาพันกัน
ไม่เดี๋ยวเขาจับให้
โอเค
อ่าโอเคนะอ่า
ได้ ปิดปากตุ๊กแกไม่ได้ปิดปากผมอ่ะ เออพี่
ขอปิดปาก
เอามาให้แข่งเลยแข่งเลยเออ
ปิดปากตุ๊กแก
ปิดปากตุ๊กแกตัวนี้นะ
ตุ๊กแกตัวเดียวนะ
เออตัวเดียว
เฮ้ยกูฮะกูไม่แพ้มาดิ
ชนะเพื่อรอดนะวะ
ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่แบบจะกอบกูเอกราชผม ถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่มีตัวไหน RoV ทำได้นะครับโอ้โหกูจะชนะไงวะแม่งดามมันอย่างนี้ดูพี่เลือกตัวมาแม่งเอากูตายเลยอะโอ้
ไปดูดิมันป่าหรือว่ามันป่าว่า
มันป่าอยู่แล้วมันเอาอยู่แล้วเฮ้ยมันฟาร์มช้ารอเรียวอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดูจังอะ เฮ้ยให้ได้ของเลยดิเฮ้ย โอ้พี่
ไอ้บอสดึงมา เฮ้ยมึงอย่าไปเอาในป้อมเดี๋ยวเปรียบเดี๋ยวเปรียบ
เออ
พี่อุ้งก็เบาๆให้ผมหน่อยดิพี่
เออเออออกคืนนี้ก่อน
โหยยี่หิวห้าอ่านสามตัวโอ้พี่โอ้ ไม่อยากเล่นแล้วอะ
ตัวอัพร้องนำว่ะ
ร้องนำ
skill passive ร้องนำครับเฮ้ยมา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  กูตัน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 
เอา เนี่ยกูคอแล้วเนี่ยยิงยิงยิง skill นิดเดียว
อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
<laughs>
เอาแกเล่นแกเล่นแกเล่นมาแกเล่นให้น้องมา
อ่ะผมเล่นไม่เป็นนะ
โอ้ยพี่ไปพี่ฝอโอ้ยนี่บุกยังเลย
ไอ้วาแม่งทำทรงยาหม่องแล้วอะ ออกลูกท้อซะแล้วเฮ้ยใครเดินคนเดียวอ่ะไป
ไป ไปกับหมอกร
ไป skill ไอ้พัดไอ้พัดกูแย่แล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเว้ยเว้ย
เอาดิ
เยี่ยมันไวว่ะ
กูว่ากูแพ้แล้วว่ะรอบนี้
เออเออเล่นดี
Love is enduring.
พี่ไปย่าพี่ไปพี่ไปพี่ไปอย่าพึ่งพี่ไปให้ผมลำก่อนพี่ พี่ไปให้ผมลำก่อนพี่พี่ไปให้ผมลำก่อน โอ้ยเอ้ย
ไอพี่เล่นไม่เป็นนะเนี่ยวะ
เองขับรถมาไกลวะเนี่ยกะมาท้าเลย
กะมาโดนตุ๊กแกเลยนะ
พี่ไปอ่ะ โอ้พี่ไปออกไปก่อนพี่จบแล้วเนี่ยโอ้ยไม่ไหวว่ะ พี่ พี่
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
โอ้ยเอ้ยตุ๊กแกพี่กูหนีกลับบ้านอ่ะ
แล้วตอนแรกที่มันเปิดประตูมาพี่ผมไม่สามหนึ่ง
ผมแปดแบ็คไว้นะครับเปิดประตูเข้ามาให้สามหนึ่ง
ในตัวนี้ผมโน้นหนึ่งอะครับ RoV อะนอน
คือยังไงวันนี้คือต้องการอะไร
ๆผมให้พี่เลยสามคน
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง โอ้พี่ผมไม่ไหวแล้วพี่ผม
ทำไมไม่ไหว
จะลองแล้วอ่ะ
ไอ้ลี่ลี่อะทำโทษ คนแพ้ต้องโดนทำโทษนะ ตามคำพูด
โอ้พี่
อันนึง เนี่ยวาขึ้นเขียงมาน้องนอน
ไม่มีอันตราย
น้องนอนนี่มาวา ขึ้นมาเร็ว
น้องน้องมา
มาเร็วปะ
แพ้ก็ต้องตามเกม
กูร้องไห้เลยพี่โอ้โหแม่งยอดอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้
เดี๋ยวก่อน
หางมันแบบสะบัดอะ
หางหางสะบัดอย่างนี้คือมันโกรธนะ
ฉุนฉุนฉุน
เอ้ยแต่มันไม่มีฟันกัดไม่เจ็บ
รอ
ไอตัวนี้ไม่มีฟัน
รอพี่ลองให้ดูหน่อยพี่ลีห้ามปล่อยนะพี่
เอ้ยตัวนี้น่ารักนี่มันร้องได้ด้วย มาขึ้นมาน้อง
ถอดเสื้อ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนทีหนึ่ง
จุ๊บด้วยเหรอ
มันด้วย
จุ๊บไม่ได้
เดี๋ยววาแล้ว
ชีวิตกูต้องมาทำอะไรวะเนี่ย
ตามอ๋อเออ
ใช่เหรอต้องโอ้ยพี่พี่จะปล่อยมันงับโอ้ย
เดี๋ยวก็ตกหลุมรักหรอกมองซะ
พี่ผมไม่ไหวว่ะพี่ไบร์ท
วาทำได้เชื่อ
เฮ้ย
มามา
พี่ เฮ้ย เฮ้ย พี่ว้าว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  ว้าวว้าว
กว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป
เฮ้ยบอลอุ้มขึ้นโต๊ะ
บอลบอลบอล
พี่พี่อย่าว้าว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 อย่าอย่าว้าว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 
คนไข้อยู่นี่คนไข้อยู่นี่
อย่าอย่าอย่าว้าวเออเออเออ
ยกคอยกคอยกคอ
วาไม่ชอบไอ้วาไม่ชอบไฟคอ
อย่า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 อ่า อ่าอ่าอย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 ่าโอ้ยพี่ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วพอแล้ว
หน้ามันซีดแล้ว
โอ้ยโอ้ยตาน้ำตาไหลแล้ว
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
พอแล้ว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 
อ่ะเอาสุดปอดไปดมก่อนจะได้สดชื่น
จับทั้งตัว
สุดปอด
เฮ้ยอย่าดมอย่าดม
ดมก่อนดมก่อน
ตาลอยตาลอยเออเป็นไงอันนี้ อันนี้เรายังทำโทษไม่เต็มรูปแบบอย่างที่ตกลงไว้นะยังไม่ได้จุ๊บไม่โดนจุ๊บปากไม่โดน
จุ๊บคอผมแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
ฮะไม่ใช่มือพี่ลี่มือพี่ลี่ ก็ถือว่าสั่งสอนเด็กห้าวมันแค่นี้ก็พอนะครับผมก็ทีหลังก็อย่าห้าวอีกเออ โอเคนะ อ่าต่อไปนี้นะ Wanoiz ก็จะไม่ห้าวแล้วครับก็จะไม่คิดว่าตัวเองแบบเก่งที่สุดในปัตตภีนะ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
ให้พี่ไปเป็นให้พี่ไปเป็น
เปลี่ยนยังไงเฮ้ย
เอาเปลี่ยนชื่อ
ต้องใช้บัตรเลย W A
N O S
O
ไอ้ลายมันเป็นรูปหัวใจ
แค่นี้นะ
ใช่แค่นี้
อ่าเปลี่ยนชื่อ
เย็ด
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมจะไปเกียนปากดีใส่คนอะไรไงนะเอาเยอะเลยพี่พาจารย์ได้ผมจะจำไว้เลยพี่ถ้าแบบมีคลิปไหนที่ผมสามารถเอาคืนพวกพี่ได้นะผม
เอา
เล่นได้เลย
เจ้าคิดเจ้าแค้นนะนั่นทุกคน
แล้วอยู่ๆวามาท้าแล้วไม่ผิดอะไรเนี่ย
พี่ผิดอะไรเนี่ย
แบบเล่นสุดเต็มก๊อกเลยพี่
พี่ก็ต้องเต็มที่เปล่าท้าไอ้ศัตรู SPD ขนาดนี้
ดักตัวโอ้โหแบบแม่งไม่ให้ขยับซ้ายขยับขาเลยพี่
เอาก็เองท้ามา
โคตรจัด โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจอกันครับ
บ๊ายบาย กูจะบ้า